แต่นักเรียนเส้นสอง
เนี่ยเปลี่ยนมา
เส้นสอง
งั้นกูไปอยู่ฝั่งนู้นดีกว่า
ไม่ไม่ต้องไม่ต้องเดี๋ยวเดี๋ยวกูชูเข้าตรงนี้จะมีการ
โคตรชั่ว
มาแล้ว teacher คาราบาว ควรอกสักอีสานไหม โอ้โหบังนะครับบัง
ระหว่างได้ปะ
เฮ้ย
เฮ้ยกูระหว่างได้ปะ
อะไรคือจานถั่วกูมาลงวะเนี่ย
เล่นได้ด้วย
อ้าว
ไม่ส่งกันอย่างไกลไอ้เหี้ย
เนี่ย quarter quarter ที่สอง
จานกนกศักดิ์
มาอันนี้เจอเลยมา
เฮ้ย teacher เล rebound teacher เลซับ
ไม่เอาสามอีกทีเนี่ยสาม
เฮ้ย
ไม่ลงไม่บรรลุไปอ่ะ
เอาจานถั่วรุ่นเดียวจานถั่วจ่าย ยิง rebound ได้จานถั่วรับ rebound รับ
แม่งโคตรชิวอ่ะ
จานยิงสามจานยัวยิงสามไม่ลง จานกนกศักดิ์ จ่ายบอลกลับให้จานตินติน จานตินตินพาบอลขึ้นมา
เฮ้ยกูเฮ้ยทุกคนหยุดนิ่งเลยอะ
เหี้ยเดินมาด้วยออร่าเหี้ย
จานตินตินพาบอลขึ้นมาเป็นกาตอนนี้จ่ายบอลให้ครูสว่าง ครูสว่างยิงลง
ยังยังยัง
ไม่ลงเมื่อเมื่อกี้เห็นลง
ใช่ใช่ใช่
เฮ้ย
เอาจานมาตินได้บอล fast break มาแล้ว fast break มาแล้ว จานมาติน โอ้ย เอาได้ฟาวเหรอ
โอ้ยเหี้ยเท้าลูกประกัน แม่งเท้า
สองลูกสองลูก เมื่อกี้กรรมการชูสองนี่ว่ะ
เอาละฮะจุดโทษของคุณเต็ม
จานตินตินโดนโดนจนได้ได้จุดโทษ
รายงานเรียบร้อยค่ะ
เฮ้ย ครูสว่างเดินลัดสนามเฉยเลยเฮีย
กูตินบอกมึงจะเดินอะ
เอาใหม่นะเอาใหม่นะ
การมาตินเกมไปไหนแล้วอะ
ท่าประจำเขานะครับเมื่อกี้ teacher เร teacher เรจ่ายให้จาปตินจาปตินสั่งกระสายครูสว่าง ครูกนกศักดิ์รับบอลครูกนกศักดิ์ขึ้นไป lay up ได้หรือเปล่า ครูจ่ายให้เลครูเจเรยิง
กูสว่างแกทำอะไรบ้างเนี่ยไอ้เหี้ย
ไอ้เหี้ยอะไรจะมันขนาดนี้วะ
พี่เห็นคนรูชูอ่ะ
เอาทิชเลทิชเล ทิชเลเลเอ้ยสี่ลูกแล้ว ฟาสเบรก
ทีเชอร์เลยโคตรตึงอ่ะ
เอาครูกนกศักดิ์ตัดบอลได้ โอ้ยครูกนกศักดิ์เลี้ยง จ่ายทิชเล ทิชเลยิง
เฮ้ยเอาเต้ได้ปะ
เฟดเวย์โอ้ ครูตุครูมูตูรับบอล ครูจ่ายให้ครูกนกครูกนกจ่าย เฮ้ย เอาชนละมุน
ครูอาร์ไม่ช่วยเลยอ่ะ
ครูอาร์ตกับครูอาร์คุณเลยอ่ะ
เต้ไหนเทเลเทเลเนาะ
ตินมึงมา
เฮ้ย มือขึ้นมือขึ้น
ไอ้เหี้ย
ไม่สกัดบวกร้อยเฮีย
แต้มแล้ววะดับดิ
ไอ้เหี้ยครูอาร์ตกับ teacher เลยโคตรโหดอ่ะ
สิบแต้มเทเลเดียวสิบแต้ม
ยิงสามแล้วครับ เอารับ rebound เอียง จานถั่วออก
เฮ้ยอาจารย์จ๊อบมาว่ะ
ไหนไหนไหน
อาจารย์จ๊อบอาจารย์จ๊อบ
เฮ้ย แล้วคุณจ๊อบแทน
จาน จานไม่เป่าฟาวแล้วจานมาเล่นเอง
อ๋ออาจารย์อาจารย์แทนอาจารย์สว่าง
อ๋อ
จานจ๊อบวิ่งวิ่งทันเด็กหรือเปล่า จ่ายให้มาจานถั่วจานถั่ว จานถั่วยิงสาม
ถ้าชนะครูครูไม่ให้เกรดสี่ให้อ่ะ
เอายิงสามอ้าวพวก
อ๋อนี่คือไม่ดีใจมาก
รับบอลมาแล้วครับ รถ จะจะสกศักดิ์รับ rebound ทิชเรยิงโอ้ย
แต้ม ล่าวันเดียวสิบสองแต้ม
ทิชเลไม่ธรรมดา
วันเดียวสิบสองแต้มอะ
quarter นี้
ก่อนมันยิงเลย
quarter แรกทิชเลแกยิงแบบไม่เก่งขนาดนี้นะ
อ่านักเรียนยิง
ไม่อันนี้โดน debuff จากนักเรียนด้วยเฮีย ไม่
เปลี่ยนตัว
ไม่โดน debuff อ่ะแม่งแบบว่า
จอบลงไปแล้วเหรอ
นักเรียนเชียร์
จอบลงไปแล้ว
เกรดศูนย์เนี่ย
จอบลงไปแล้ววะ เอาแล้ว
ตัวแบก
คือแบบแม่งถ้าทั้งห้องอ่ะแม่ง
เป็ดแล้ววะ
กลัวว่าพวกเราไม่อยู่
ครูกนกศักดิ์รับบอลพาบอลขึ้นมา ครูกนกเลี้ยงโอ้
สามคนนักเรียนไปเลย
คุณออกใจ teacher ไม่ใช่ไม่ใช่ teacher จำผิด ควักบอลกลับมาจ้าถั่วได้บอล fast break fast break ไปให้ใคร
โยนทิ้งเลย
อันนี้นี่เขาบัวบัวขาวที่โมโหแล้วค่ะ
เออกูดูยังไงก็บัวขาว
ครูกนกศักดิ์จ่าย โดนตัดบอล จ่ายจานทัว จานทัวขึ้นไป layup ไม่ลง
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ครูกนกศักดิ์รับบอลได้ครูกนก
มามาเฮ้ย
โอ้
ถ้าต่ำกว่านั้นหน่อยกู teacher เลเลยอัพได้เลยนะ
อุ้ย ไม่ธรรมดาเขาโตเขาโดนแต่ backboard อะ
เชื่อว่าหายไปไหนแล้ววะ
สว่างเป็นอะไรอ่ะ
แค่โดนแต่ backboard ได้
เฮ้ยต่ำกว่านั้นคนสว่าง เมื่อกี้คนสว่างทำเหี้ยอะไรวะ
วิธีการ
อ๋อวิ่งไหวไหมครับว่ะ กูอยากเห็นพอมึงอ่ะ
เอ้ย วิทยาลงแล้วเฮ้ยวิทยาลงแล้ว
เฮ้ย เอออันนี้อันนี้ก็ตัวแบกนะ เฮ้ยแบกคู่เลยว่ะ
ไม่แต่แต่กูจอบอะตัวหลุดอ่ะ กูจอบตัวหลุด คิว ซี
เนี่ยแล้ว
กูจอบแกแบบได้ได้แทบจะไม่ได้
ที่ teacher เลออกแล้ว
ไม่
อ๋อเฮ้ยไม่เป็นไรกูวิทยาน่าจะเล่นได้
แต่แม่งแบบขาดแต่แม่งแบบขาดอาร์ตไม่ได้อ่ะ
กูอ่านตัวแบกกันอ่ะ
ครูอาเซนเตอร์ ยืนรับ rebound
แต่ครูปตินนะแม่งโคตรโหดนะแม่งอีกนิดเดียวก็จะถึงแล้ว
อุ้ย
ไอ้เหี้ยทั้งโรงเรียนอยู่ตรงนี้หมดเลยเหรอ
จริง
ไม่ใช่
เป็ดลงแล้ว
เอ้ย
ยืนอย่างนี้หมดเลยอะ
กูไม่เจอที่ไหนแล้ว
ครูกนกศักดิ์พาบอลขึ้นมา
เปลี่ยนที่จะเล
กูตินตินเนี่ย
เอาจ่ายให้ ครูกนกศักดิ์ครูกนกศักดิ์ยิง อุ้ย เอาเอ้ย
ยัดใส่ท้องกูวิทยาเฉยเลย
แซนด์วิชแซนด์วิชแซนด์วิช
ครูกนกศักดิ์ fast break จ่าย ครูวิทยาครูวิทยา เล่ โอ้ย
เหี้ยเริ่มการเลิกสามร้อยเปอร์เซ็นต์
ไอ้เหี้ย ไอ้โคตรการโยกเลย
แม่งกดดิจิตอล
อันนี้ก็แบบดีจังปกติใช่ไหม ไอ้เหี้ยแล้ว
เฮ้ยกูไปสามแต้มแล้วเลยอะ
โคตรโหดอ่ะวิทยา ยิงเครื่องหนึ่งยิงเครื่องหนึ่ง แค่คุมในการนั้น
โอ้ยคุณหลอก
เฮ้ยหลอกทุกคนเลย
หลอกโอ้ยโดนบล็อก ฟาว ฟรีโตไหม ฟรีโตสองลูก อาจารย์มาตินโดนฟรีโตสองสี่ลูกก็ได้
ไอ้เหี้ย
เดินเราเราเรียกเธอคนเดียวสี่ลูกแล้ว
อาจารย์มาตินได้ฟรีโตสี่ลูกเลยอ่ะ
ที่เป็นดับความ
แล้วจะยิงแล้วแม่งยิงคนเดียวสี่ลูกเลย ลงสามลูกเลย
แล้วจ่าจ๊อบแล้ว rebound จ่าจ๊อบ fast break ครับ คุณนกศักดิ์อ๋อ
เฮ้ยบอกฟัง
หลังดูไปชื่อสับ ระยะสั้น
ไม่มีใครเชียร์
จะถูกบอก
ไม่มีใครเชียร์ฝั่งสภาเลย
จ่าย โอ้ย จ่ายปตินเดือดเดือด โอ้ยกล้องเป็นไรเนี่ยแม่งดำทำไมวะ โอ้ย ขออภัยกล้องค่อนข้างโง่
อ๋อนี่คือแบบตายลงมาคือยูทูบ
ใช่แล้ว เฮ้ยตาโดนตัดบอล จ่ายสายหรือเปล่า โอ้ยเกือบไปแล้ว ว่าจ่ายครูวิทยา ครูจ๊อบรับบอลจากครูวิทยา เฮ้ย ครูจ๊อบซ้ำเฮ้ย
มีประโยชน์กับคุณมาก
อ้าวโดนครูวิทยาการจะตัดบอล ยิงสาม โอ้โห
เฮ้ยมอไปก็เยี่ยมสภาสามสามแต้มจังวะ
สามสิบยี่สิบแปด
ดูได้ยี่สิบแปด
ใช่ชนะ
อาจารย์ปตินพาบอลขึ้นมา อาจารย์ปตินตายให้ครูจ๊อบครูจ๊อบจ่ายให้ครูกนกศักดิ์ครูกนกศักดิ์โพสโพสครูกนกศักดิ์จ่ายให้ครูเฮ้ย โอ้ หมด
โคตรมันอ่ะบอกเลย
สามสิบต่อสามแปด